สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบเย็นประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 ธันวาคม 2568 วันนี้สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือทางภาคใต้ค่ะ เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังเคลื่อนเข้าปกคลุมอ่าวไทย ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังพัดปกคลุมอยู่ทำให้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว เตรียมรับมือกับน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่เพียงแค่ฝนที่หนักขึ้นเท่านั้นนะคะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็มีกำลังแรงขึ้นเช่นกันค่ะ โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร แต่ถ้าเป็นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรเลยทีเดียว ดังนั้นชาวเรือโดยเฉพาะเรือเล็ก ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือเป็นพิเศษ และขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองรุนแรงในช่วงนี้ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดค่ะ มาดูที่ประเทศตอนบนกันบ้างค่ะ สถานการณ์จะผ่อนคลายกว่ามาก อุณหภูมิโดยทั่วไปจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมอยู่เริ่มอ่อนกำลังลง แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าอยู่บ้าง และอาจมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ร้อยละ 10 ของพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคกลาง เกษตรกรจึงควรเตรียมการป้องกันผลผลิตที่อาจได้รับความเสียหายจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนี้สำหรับเรื่องฝุ่นละอองในระยะนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง เนื่องจากมีฝนช่วยชะล้างอากาศค่ะ โดยสรุปแล้ว แม้ว่าทางภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคกลางจะเริ่มอุ่นขึ้น แต่ก็ยังต้องดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศยังเปลี่ยนแปลงอยู่ ส่วนพี่น้องทางภาคใต้ ขอให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เพราะโอกาสเกิดฝนหนักยังสูงมากค่ะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกับเรานะคะ วันนี้เรามีข้อมูลพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาสำหรับวันพรุ่งนี้ วันที่ 11 ธันวาคม 2568 ค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนแรกที่เห็นหัวข้อนี้นะคะ ก็คิดว่า คงเป็นเรื่องอากาศหนาวธรรมดาธรรมดาตามประสาเดือนธันวา
ครับผมก็ปกติ
แต่พอได้อ่านรายละเอียดข้างในแล้ว โห มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าแผนที่ประเทศไทยพรุ่งนี้จะถูกแบ่งออกเป็นคนละเรื่องคนละโซนเลย
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลแต่มันคือเรื่องราวของการปะทะกันของมวลอากาศที่น่าสนใจมากๆ ภาพที่เราเห็นจากข้อมูลนี้มันชี้ว่า ฤดูหนาวแบบที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยกำลังถูกท้าทายจากปัจจัยอื่นอยู่ครับ
พอพูดว่าถูกท้าทายนี่น่าสนใจเลยค่ะ ปกติเดือนธันวาคมในความรู้สึกของคนส่วนใหญ่คือ อากาศดี ท้องฟ้าโปร่ง แห้งๆ เย็นๆ เหมาะกับการไปเที่ยวมากๆ
ครับ
เป็นไฮซีซั่นเลย แต่ข้อมูลตรงหน้าเรานี่กลับบอกว่า จะมีทั้งอากาศเย็นที่อุ่นขึ้น มีหมอกหนา แล้วที่พีคที่สุดคือจะมีฝนตก แถมบางที่ตกหนักมากด้วย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า ภาพรวมของประเทศไทยในวันพรุ่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรที่ทำให้สภาพอากาศมันออกมาดู แปลกๆแบบนี้ เพื่อให้เราเข้าใจและเตรียมรับมือได้ถูก
เป็นประเด็นที่ต้องคุยกันเลยครับ เพราะถ้าดูในเชิงเทคนิคแล้วเนี่ย สาเหตุหลักมันมาจาก 2 ปัจจัยที่ทำงานสวนทางกันอยู่ อย่างแรกเลย คือตัวการที่ทำให้เราหนาว หรือที่เรียกว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ย
อ๋อ ตัวหลักเลย
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังของมันอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดเลย มันยังปกคลุมภาคเหนือกับอีสานตอนบนอยู่นะครับ แต่แรงส่งมันแผ่วลงไปเยอะ อากาศโดยรวมเลยอุ่นขึ้น
อ๋อ เหมือนกับว่าแอร์ตัวใหญ่ที่เคยเปิดให้เราเย็นๆ ตอนนี้ก็คือเริ่มลดกำลังลงแล้วสินะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แต่แค่นั้นมันก็น่าจะทำให้อากาศร้อนขึ้นเฉยๆ หรือเปล่าคะ แล้วฝนมันมาจากไหน
นั่นคือปัจจัยที่ 2 ที่เข้ามาแทรกครับ ในขณะที่อากาศเย็นกำลังถอย ก็มีผู้เล่นอีกคนเข้ามาในสนาม นั่นก็คือ ลมตะวันออกเฉียงใต้ครับ
อืม
ซึ่งลมนี้ไม่ได้มาตัวเปล่า แต่มันหอบเอาความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาเต็มๆเลย โดยเฉพาะแถวภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลาง พอความชื้นเจอกับอากาศเย็นที่ยังหลงเหลืออยู่ มันเลยเกิดการปะทะกัน กลั่นตัวกลายเป็นเมฆและฝนขึ้นมา นี่แหละครับ คือที่มาของฝนในฤดูหนาวที่หลายคนกำลังจะเจอ
ภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนมีสงครามย่อยๆ ของมวลอากาศอยู่เหนือประเทศไทยเลย สิ่งที่น่าทึ่งคือผลลัพธ์ของมันที่แตกต่างกันสุดขั้วในแต่ละภาค คือในขณะที่บนดอยทางเหนือยังหนาวสั่นอยู่เลย แต่ภาคใต้นี่กลับเจอคำเตือนเรื่องฝนตกหนักมาก มันเหมือนเป็นหนังคนละม้วนเลยนะคะ
ใช่ครับ และจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดในสมการนี้ก็คือภาคใต้นี่แหละครับ
จริงค่ะ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดที่น่ากังวลที่สุดก่อนเลยดีกว่า ในประกาศนี้ใช้คำค่อนข้างแรงสำหรับภาคใต้นะคะว่า จะมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง แค่ฟังก็รู้สึกได้ถึงความไม่ปกติแล้วสำหรับช่วงเวลาที่ควรจะเป็น high season ของการท่องเที่ยว
คำว่าหนักมากบางแห่งเนี่ยคือ keyword ที่ต้องให้ความสำคัญเลยครับ มันไม่ใช่แค่ฝนตกธรรมดา แต่เป็นฝนที่สามารถก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัย
ถ้าเราดูแผนที่ประเทศไทยตอนนี้แล้วลองระบายสีตามพื้นที่เสี่ยงนะคะ โซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนี่แทบจะเป็นสีแดงเข้มทั้งแถบเลย โอกาสเกิดฝนตั้ง 60%ของพื้นที่ ไล่มาตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี
นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา
ใช่ค่ะ ปัตตานี ยะลา ไปจนถึงนราธิวาส เรียกว่าโดนกันทั่วหน้าเลย ส่วนฝั่งตะวันตกอย่างระนองกับพังงา ก็มีโอกาสเจอฝน 40%ของพื้นที่เหมือนกัน
สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ภาคใต้น่าเป็นห่วงกว่าปกติเนี่ย มันมีสาเหตุที่ซับซ้อนกว่าแค่ลมมรสุมครับ เพราะมันมีปัจจัยซ้อนกัน 2 ชั้น หรือที่เราอาจจะเรียกว่า double whammy
Double whammy เลยเหรอคะ
ครับ อย่างแรกคือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ยังพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้อยู่แล้วตามฤดูกาล แต่ตัวเร่งปฏิกิริยาที่เข้ามาเสริมก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่ก่อตัวในทะเลจีนใต้ตอนล่าง ซึ่งข้อมูลชี้ว่ามันกำลังจะเคลื่อนตัวผ่านปลายแหลมญวน เข้าสู่อ่าวไทยและภาคใต้โดยตรงเลย
แปลว่ามันเหมือนมีพายุลูกเล็ก ๆ เคลื่อนที่เข้ามา บวกกับลมมรสุมเดิมที่มีอยู่แล้ว อย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ พอสองปัจจัยนี้มารวมพลังกัน มันก็เหมือนเป็นการอัดพลังงานและความชื้นมหาศาลเข้าไปในพื้นที่ทำให้เมฆฝนก่อตัวหนาแน่นและรุนแรงกว่าปกติ ผลลัพธ์ก็คือฝนที่ตกแบบไม่ลืมหูลืมตานั่นแหละครับ ปรากฏการณ์แบบนี้ในเดือนธันวาคมไม่ใช่เรื่องที่จะเห็นกันบ่อยๆนะครับ ปกติแล้วช่วงเวลานี้มวลอากาศเย็นจากตอนบนควรจะแรงพอที่จะดันระบบพวกนี้ออกไปได้
แต่ครั้งนี้คือต้านไม่อยู่
ใช่ครับ ครั้งนี้มันต้านไม่อยู่
พอเห็นภาพแบบนี้แล้วก็น่าเป็นห่วงคนในพื้นที่เลยนะคะ แล้วเรื่องคลื่นลมในทะเลล่ะคะ โดนผลกระทบไปด้วยไหม เดาว่าน่าจะหนักหนาวการเลย
แน่นอนครับ ในประกาศเตือนเรื่องนี้ไว้ชัดเจนมาก เพราะมันกระทบกับชาวเรือและการประมงโดยตรง คลื่นลมในอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง คือสูงประมาณ 1-2 เมตร แต่ต้องขีดเส้นใต้2เส้นตรงนี้เลยครับว่า บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร
2 กว่า 2 เมตรนี่ถือว่าอันตรายมากสำหรับเรือเล็กเลยนะคะ ทำไมเวลาฝนตกคลื่นถึงได้สูงขึ้นขนาดนั้นล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ มันเกิดจากลมกระโชกแรงที่มาพร้อมกับกลุ่มเมฆฝน หรือที่เรียกว่าดาวดราฟครับ พอฝนเทลงมา มันจะลากเอาอากาศเย็นจากที่สูง ลงมากระแทกกับผิวน้ำอย่างรวดเร็วทำให้เกิดลมกระโชกและคลื่นที่สูงขึ้นอย่างฉับพลันในบริเวณนั้น
อ๋อ
นี่คือเหตุผลที่เขาเน้นย้ำคำเตือนว่า ให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังสูงสุด และที่สำคัญคือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เพราะมันคาดเดายากและอันตรายมากครับ
โห ฟังดูภาคใต้นี่สถานการณ์น่าเป็นห่วงจริง ๆ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็น่าทึ่งที่ว่าในประเทศเดียวกัน แค่คนละภาค บรรยากาศกลับต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย
ใช่ครับ
จำได้ว่าตอนต้นเราคุยกันว่า ต้นตอของอากาศหนาว มันแค่อ่อนกำลังไม่ได้หายไปไหน แสดงว่าทางเหนือกับอีสานก็น่าจะยังหนาวอยู่สิคะ มันเป็นภาพที่ตัดกันขนาดไหน
เป็นภาพที่ตัดกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ถ้าเราย้ายขึ้นไปดูภาคเหนือ ในประกาศยังคงใช้คำว่าอากาศเย็นถึงหนาวอยู่เลย บรรยากาศของฤดูหนาวยังคงชัดเจนที่นั่น
ตัวเลขก็น่าสนใจค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ 14-20 องศาเซลเซียส ก็คืออากาศเย็นสบายๆ
ครับ
แต่พอขึ้นไปบนยอดดอยนี่คืออีกเรื่องหนึ่งเลย อุณหภูมิต่ำสุดเหลือแค่ 5-11 องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง เรียกว่าหนาวจัดเลย แต่จุดที่ชี้ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือพรุ่งนี้ อุณหภูมิโดยรวมจะสูงขึ้น 1-2 องศา แล้วก็จะมีหมอกในตอนเช้าด้วย
ใช่ครับ การที่อุณหภูมิสูงขึ้นนี้ก็เชื่อมโยงกลับไปที่ภาพรวมที่เราคุยกันตอนแรกได้โดยตรงเลยว่า เป็นผลจากการที่มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนลงนั่นเอง มันไม่ได้หายไปไหน แต่แรงส่งมันน้อยลง อากาศเลยอุ่นขึ้นเล็กน้อย
และการที่มีหมอกในตอนเช้าก็เป็นสัญญาณของความชื้นในอากาศที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกันค่ะ นึกภาพคนขับรถไปทำงานตอนเช้าที่เชียงรายหรือน่านออกเลยค่ะ หมอกลงจัดๆแบบนี้ ทัศนวิสัยคงแย่มาก คงต้องขับกันช้าเป็นพิเศษเลยช่วงนี้ ซึ่งอาจจะกระทบการท่องเที่ยวอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ นักท่องเที่ยวบางคนอาจจะอยากเห็นทะเลหมอกสวยๆ แต่ถ้ามันหนาไปจนขับรถลำบากก็น่าคิดเหมือนกัน
ถูกต้องครับ แล้วถ้าเราขยับมาดูที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ลักษณะก็จะคล้ายๆกัน คือมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส แต่ภาคอีสานมีจุดที่น่าสนใจและแตกต่างจากภาคเหนืออย่างชัดเจน
เดี๋ยวนะคะ เห็นข้อมูลอีสานแล้วแปลกใจนิดหน่อย คือในขณะที่อุณหภูมิสูงขึ้นเหมือนภาคเหนือ แต่กลับมีฝนตั้ง 20%ของพื้นที่ สองอย่างนี้มันดูขัดกันในความรู้สึกนะคะ ทำไมความชื้นถึงเลือกไปตกที่อีสานได้ลึกขนาดนั้น แต่ไม่ไปทางเหนือเลย
เป็นข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมครับ นี่คือจุดที่แสดงให้เห็นถึงทิศทางของลมได้ชัดเจนมาก ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเอาความชื้นเข้ามาเนี่ย มันมีทิศทางพัดจากอ่าวไทยขึ้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งเส้นทางของมันจะพาดผ่านภาคตะวันออก ภาคกลาง และเข้าไปลึกที่สุดถึงภาคอีสานตอนล่างและตอนกลาง
อ๋อ
แต่มันไม่ได้พัดขึ้นไปสูงถึงภาคเหนือครับ ภาคเหนือจึงได้รับผลกระทบจากความชื้นนี้น้อยกว่ามาก
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีแม่น้ำแห่งความชื้นสายหนึ่งที่ไหลเข้าอีสาน แต่ว่าไปไม่ถึงภาคเหนือ ในประกาศระบุจังหวัดในอีสานที่จะเจอฝนไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เขาเจาะจงเลยว่า ฝน20%ของพื้นที่นี้ ส่วนใหญ่จะอยู่แถบจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ไปจนถึงเลย
โอ้โห
ซึ่งครอบคลุมพื้นที่อีสานใต้กับตอนกลางค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ มันแสดงให้เห็นอิทธิพลของลมที่นำความชื้นเข้ามาได้เป็นอย่างดี
แสดงว่าแม่น้ำแห่งความชื้นสายเดียวกันนี้ ก็เป็นตัวการที่ทำให้เกิดฝนเซอร์ไพรส์ในภาคกลาง ภาคตะวันออกและก็กรุงเทพด้วยสินะคะ
ใช่เลยครับ
พรุ่งนี้ตอนเช้าคงมีคนบ่นกันเยอะเลยที่ต้องเจอฝนในเดือนธันวาคม ไม่ค่อยมีใครคาดคิดว่าจะต้องพกร่มกันช่วงนี้
เป็นความรู้สึกร่วมกันของคนในพื้นที่เลยครับ มันขัดกับความคาดหวังของเราที่มีต่อฤดูหนาว ซึ่งปรากฏการณ์นี้ก็มาจากสมการเดิมที่เราคุยกันเลย คือลมตะวันออกเฉียงใต้พัดความชื้นเข้ามาเจอกับมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลง มันเลยเกิดการควบแน่นเป็นฝนในบริเวณนี้
ในประกาศให้รายละเอียดตัวเลขไว้ค่อนข้างชัดเจน อย่างภาคกลางนี้มีฝนประมาณ 10%ของพื้นที่ แถบนครสวรรค์ลพบุรี สระบุรี อยุธยา แต่ที่ดูจะโดนเยอะกว่าเพื่อนในโซนนี้คือภาคตะวันออก ที่มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองถึง 30%ของพื้นที่เลย
ใช่ครับ
โดยเฉพาะแถบนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรีไปจนถึงตราด ทำไมภาคตะวันออกถึงโดนเยอะกว่าภาคกลางล่ะคะ
คำตอบอยู่ที่ภูมิประเทศครับ ภาคตะวันออกเป็นด่านแรก ๆ ที่รับลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่หอบความชื้นมาจากอ่าวไทยแบบเต็มๆ พอความชื้นปะทะเข้ากับแนวเขาในภาคตะวันออก มันจะถูกบังคับให้ยกตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
อ๋อ เหมือนโดนภูเขาดันขึ้นไป
ใช่ครับ พออากาศยกตัว มันก็จะเย็นลง และกลั่นตัวเป็นเมฆฝนได้ง่ายกว่า และรุนแรงกว่าพื้นที่ราบในภาคกลาง ที่ไม่มีแนวปะทะของภูเขาครับ ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลก็มีโอกาสเจอฝนประมาณ 20%ของพื้นที่
เข้าใจเลยค่ะ ภูมิประเทศเป็นตัวบังคับให้ฝนตกนั่นเอง แล้วฝนแบบนี้มันกระทบชีวิตคนเมืองยังไงบ้างคะ นอกจากการเดินทางที่ไม่สะดวก
การมีฝนตกในช่วงเวลาเร่งด่วนตอนเช้าหรือเย็นในเมืองหลวง แน่นอนว่ากระทบการจราจรอย่างหนักหน่วงอยู่แล้ว แต่ในอีกมิติหนึ่ง มันส่งผลต่อความรู้สึกของผู้คนด้วยครับ อากาศที่ควรจะเย็นสบายกลับกลายเป็นเย็นชื้นๆเหนียวตัว ไม่สดชื่นเหมือนอากาศหนาวแห้งๆที่เราโหยหา
อืม จริงด้วยค่ะ
มันเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ส่งผลต่ออารมณ์ในแต่ละวันได้เหมือนกัน
จริงค่ะ นั้นจากข้อมูลทั้งหมดนี้ เรามาลองรวบรวมคำแนะนำและข้อควรระวังโดยรวมที่ทางกรมอุตุเขาฝากไว้กันดีกว่าค่ะ เห็นมันกระจายอยู่ในประกาศเลย อยากจะสรุปให้ฟังง่ายๆอีกที ข้อแรกเลยคือเรื่องสุขภาพ เขาแนะนำให้ดูแลสุขภาพ เพราะอากาศมันแปรปรวนมาก เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็น เดี๋ยวฝน ร่างกายอาจจะปรับตัวไม่ทันได้ง่ายๆ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและผู้สูงอายุ
สำคัญมากครับ ภูมิคุ้มกันอาจจะตกลงได้ง่ายในสภาพอากาศแบบนี้
ข้อ 2 คือเรื่องการสัญจรค่ะ ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในการเดินทางผ่านบริเวณที่มีหมอก โดยเฉพาะภาคเหนือและอีสานตอนเช้า และข้อสุดท้ายที่คิดว่าสำคัญและน่าเห็นใจมาก คือผลกระทบต่อภาคเกษตร เขาเตือนให้เกษตรกรเตรียมป้องกันความเสียหายต่อผลผลิต ซึ่งฝนที่ตกลงมานอกฤดูแบบนี้น่าจะสร้างปัญหาใหญ่เลยใช่ไหมคะ
กระทบหนักเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เกษตรกรที่ปลูกข้าวที่กำลังจะถึงฤดูเก็บเกี่ยวในหลายพื้นที่ การเจอฝนตอนนี้อาจทำให้ผลผลิตเสียหายจากความชื้นได้
โอ้
หรือส่วนผลไม้ในภาคตะวันออก เช่นทุเรียนหรือมังคุด ที่ต้องการอากาศแห้งและหนาวในช่วงนี้ เพื่อกระตุ้นการออกดอก พอมาเจอฝนนอกฤดูแบบนี้เข้าไป วงจรการออกดอกอาจจะเพี้ยนไปเลย ส่งผลกระทบต่อผลผลิตและรายได้ในระยะยาวได้เลยครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าความแปรปรวนของอากาศมันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปถึงเศรษฐกิจปากท้องได้เลย
โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญที่ต้องพกร่ม แต่มันเป็นปัญหาใหญ่ของคนอีกกลุ่มหนึ่งเลย แต่ท่ามกลางเรื่องน่ากังวลเหล่านี้ เห็นมีข้อมูลจุดหนึ่งที่อาจจะพอเรียกว่าเป็นข้อดีได้อยู่บ้าง คือเรื่องฝุ่น PM 2.5 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในความแปรปรวนนี้ก็ยังมีข้อดีซ่อนอยู่บ้าง ในข้อมูลระบุว่าประเทศไทยตอนบน มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง ซึ่งแปลว่าสถานการณ์ยังไม่น่าวิตกมากนัก
อืม
และถ้าเราวิเคราะห์เพิ่มเติม การที่มีฝนตกลงมาในภาคอีสาน ภาคกลางหรือกรุงเทพก็ตาม ฝนพวกนี้ทำหน้าที่เหมือนเครื่องฟอกอากาศธรรมชาติขนาดใหญ่เลยครับ มันช่วยชะล้างฝุ่นละอองในอากาศ ลดการสะสมของฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แต่ก็เป็นเหมือนดาบสองคมอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการแลกเปลี่ยนที่น่าคิดมาก ฝนที่ช่วยฟอกอากาศให้คนเมือง กลับกลายเป็นตัวการสร้างความเสียหายให้เกษตรกรในอีกพื้นที่หนึ่ง มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า ในระบบนิเวศที่เชื่อมโยงกัน การแก้ปัญหาหนึ่งอาจจะไปสร้างอีกปัญหาหนึ่งได้เสมอ ไม่มีอะไรดีไปทั้งหมด หรือร้ายไปทั้งหมดครับ
เป็นการมองภาพที่ครบมิติมากค่ะ โอเคค่ะ งั้นก่อนจะจบกันขอสรุปภาพรวมของวันพรุ่งนี้วันที่ 11 ธันวาคม 2568 อีกครั้งนะคะ มันจะเป็นวันที่สภาพอากาศของประเทศไทย มีความหลากหลายและแตกต่างกันสุดขั้วจริง ๆ ตั้งแต่หนาวจัดบนยอดดอยทางเหนือ อากาศที่อุ่นขึ้นพร้อมหมอก และฝนประปรายในภาคกลางและอีสาน ไปจนถึงการเตรียมรับมือฝนตกหนักและหนักมากในภาคใต้
ครับ ใช่ครับ และจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ มันก็ทิ้งประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ ปรากฏการณ์ที่เราเห็นในวันพรุ่งนี้ ที่ฤดูหนาวมันไม่เป็นไปตามแบบแผนที่เราคุ้นเคยกันเท่าไหร่
อืม
มวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงเร็วเกินคาด หรือฝนที่มาตกในเดือนธันวาคม มันทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า นี่เป็นแค่ความแปรปรวนที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว หรือว่ามันกำลังเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความปกติในรูปแบบใหม่ หรือ New Normal ของสภาพภูมิอากาศบ้านเรากันแน่
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ ถ้ามันคือความปกติใหม่จริง ๆ การวางแผนชีวิต การทำเกษตร หรือแม้แต่การท่องเที่ยวของเราในอนาคตก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย
ใช่เลยครับ เราอาจจะต้องเลิกยึดติดกับความคิดที่ว่า เดือนธันวาต้องหนาว หรือหน้าฝนต้องเป็นเดือนนั้นเดือนนี้และหันมาเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนที่อาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคต นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ปรากฏการณ์ลมฟ้าอากาศในวันพรุ่งนี้กำลังทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดต่อครับ